พลตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรพร้อมด้วยพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูไปติดตามขับเคลื่อนมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาชาวต่างชาติถูกหลอกลวงและการค้ามนุษย์ในพื้นที่อำเภอแม่สอดอำเภอพบพระและก็อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากและได้มอบไปประกาศชมเชยให้แก่กำลังพลที่สามารถตรวจสอบพบการซุกซ่อนและลักลอบเคลื่อนย้ายรถจักรยานยนต์ที่ผิดกฎหมาย จากนั้นนะคะเดินทางไปพื้นที่แนวชายแดนเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ร่วมปฏิบัติงานและได้เน้นย้ำให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดอย่างเข้มแข็งและจริงจังตามมาตรการทั้ง 4 ประการได้แก่ 1. การคัดกรองโดยทำการคัดกรองการเข้าพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากทั้งทางพื้นดินและทางอากาศ 2. เรื่องของการตรวจสอบที่พักทำการตรวจสอบโรงแรมที่พักทุกแห่งในพื้นที่ที่ชาวต่างชาติเข้ามาพัก 3. การจำกัดการเข้าพื้นที่จำกัดการเดินทางเข้าพื้นที่ของบุคคลต่างชาติโดยทำการตั้งด่านตรวจร่วม 4 ฝ่ายเพิ่มเติมบริเวณเส้นทางที่จะเดินทางเข้าไปในพื้นที่ปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมงจำนวน 5 ด่าน 4. การสกัดกั้นการลักลอบข้ามแดนโดยบูรณาการกำลังร่วม 4 ฝ่ายระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านและชรบในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดตลอด 24 ชั่วโมง